ลองแค่สามข้อ แล้วทั่วโลกจะทยอยเจริญยิ่งยิ่งขึ้น คนในโลกจะกระจ่างยิ่งขึ้น มันเป็นไปได้เหรอครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แค่พวกเราครับ ดูวิดีโอหมายเลขสองร้อยสามสิบเจ็ดนี้ แล้วหยิบกระดาษปากกามานะครับ คือผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่นักพูด พูดไม่เก่งหรอก แต่เจอแล้วจริงๆ หยิบกระดาษปากกามาครับ ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขสองร้อยสามสิบหก ลองอะไรแบบด้วยตัวท่านเองอ่ะ มันจะเป็นการงอกปมริเริ่ม คือคนเคยลองกับคนไม่เคยลองเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ จากนั้นครับ ลองไปดูวิดีโอหมายเลขสองร้อยสามสิบแปด สองร้อยสามสิบเก้า หรือวิดีโอวิดีโอต่อๆไปก็ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นคืออะไรครับ คือแค่บอกต่อวิดีโอหมายเลขสองร้อยสามสิบเจ็ดนี้ไป เพิ่มโอกาสครับ ให้มีคนที่มาลองหยิบกระดาษปากกา แล้วไปลองนึกอะไรบางอย่างเอง นึกข้อต่างๆด้วยตนเอง ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุด คือทุกคนเนี่ยมีดีอยู่แล้ว ขอเพียงแค่ไปลอง ลองนึกตัวอย่างก็ได้ครับ คนที่เป็นสุดยอดนักร้องนักเต้น คนที่เป็นสุดยอดนักฟุตบอล คนที่เป็นสุดยอดศิลปินอย่างเช่นอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ย ถ้าท่านเหล่านั้นไม่ได้ไปเล่นในสิ่งที่ตนเองชอบ แต่แบบมาทำอาชีพอื่น มาทำงานประจำอย่างนี้นะครับ เขาจะไปถึงไหม ท่านเหล่านั้นจะไปถึงความสุดยอดของสายงานอาชีพเหล่านั้นไหม แปลว่าอะไรครับ ไม่ลองไม่รู้จริงๆ อย่างเช่นข้อสองนะครับ นึกภาพตัวผมเองเลย ทุกเช้าผมผมหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา แล้วก็มาเลื่อนดูวิดีโอไปเรื่อย ดูไปเรื่อยๆ แต่ผมเอาชนะตนเอง วางสมาร์ทโฟนลง ตื่นเช้ามาปุ๊บ มายืนดูตนเองหน้ากระจก สื่อสารกับตนเองหน่อยนะครับ ทำความรู้จักกับตนเอง จัดการตนเองให้ดี อย่างเช่น ผมปิ๊งไอเดียว่า เฮ้ย เราสามารถปั้น ปั้นตนเองได้แน่นอนมันคือการออกกำลังกาย แต่ใจที่บอกว่าจะปั้นเนี่ย มันก็คือการที่ใจเรารู้สึกว่า เออ เรามาใส่ใจหน้าของเรา เรามาใส่ใจหน้าอกของเรา เรามาใส่ใจท้องของเรา เราจะปั้นมันอย่างไร สติคือจิตใจที่ไปสนใจใส่ใจจะปั้นนะครับ แน่นอนผมก็ไปออกกำลังกาย ไปมีการยืดหดกล้ามเนื้อนะครับ แต่ในขณะที่ผมทำงาน ผมนั่ง ผมขับรถ มันก็จะมีการปั้นไปโดยอัตโนมัติ ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ การที่เราออกจากข้อมูลข่าวสารที่มาก หันมาดูตนเอง หันมาดูภายใน หาคำตอบที่ดีที่ใช่ด้วยตนเองเนี่ย ข้อสองเนี่ยสำคัญที่สุด ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยมาประกอบ มาประกอบว่าเริ่มต้นจากที่เราไปแค่ลองเนี่ย แล้วเราจะไปต่อได้อย่างไรนะครับ ผมพูดตรงๆอ่ะ ผมเป็นคนแบบอาจจะเหมือนคนบ้านะครับ หมกมุ่นนะครับ หาวิธีว่าทำยังไงนะ พวกเราเนี่ย คน คนบนประเทศไทย คนบนโลกเนี่ย ถึงจะมาเต็มใจยินดีที่จะหาวิธี พาตนเองออกจากสภาพที่ไม่ดี ไปสู่สภาพที่มันดีขึ้น องค์ความรู้วิทยาการ การที่เรา เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เลยได้มาเป็นสามข้อนี้แหละ อย่างเช่นผมจะเล่นง่ายๆหลังจากที่อัดวิดีโอประมาณ สี่ห้า วิดีโอที่มันเป็นหลักการเป็นทฤษฎีเนี่ยอย่างอย่างตรงหน้านี้เนี่ยผมก็จะไปทำช็อตเล็กๆในใน YouTube นะครับ อย่างเช่นข้อ สามจุดสาม เนี่ยผมจะทำบ่อยๆลองง่ายๆดีได้ทั่วไทย นะครับยกตัวอย่างครับ ผมขับรถมาเมื่อวานเนี่ย ก็จะพา ญาติเนี่ยเข้าห้องน้ำ ขับเลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมา ก็จะมีปั๊มปตท.อยู่ด้านซ้าย เราก็ ขับออกซ้ายแหละนะครับ แต่รถมันเยอะมันออกไม่ได้เราก็ออกไม่ได้เพราะว่า เราออกซ้ายใช่ไหมรถทางตรงเขาก็วิ่งเร็วๆอ่ะเราก็ออกไม่ได้แต่มีพี่ใจดีครับเป็นรถตู้ ท่านก็เปิดไฟกระพริบมาแต่ไกลเลย เปิดไฟสองข้างอ่ะ ผ่าหมากหรือว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินอ่ะ ผมเรียกเรียกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะ แล้ว ผมก็ได้ขับออกอ่ะสิ่งที่ผมทำเลยครับ ขอบคุณครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทุกท่านครับสมมุตินะครับ เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปหรือช็อตสั้นๆว่าทำแบบนี้ประเทศไทยจะดีขึ้นซึ่งมันมีหลายแบบทำง่ายๆครับแล้วประเทศไทยจะดีขึ้นขอให้ ทำกันบ่อยๆทำกันตลอดนะครับ โอ้โหการที่เรามีการขอบคุณ ทุกครั้งที่คนทำดี ขอบคุณทุกครั้งที่คนมีน้ำใจต่อกันในเรื่องของการจราจร ประเทศไทยจะจะน่าอยู่จะลดความเครียด จะลดการที่ แย่งชิงฟาดฟันใจที่แบบ รุ่มร้อนน่ะ ได้มากแค่ไหน บางทีเรื่องง่ายๆแค่นั้นแค่นี้เองนะครับเช่น สามข้อนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องที่ทำได้กับตัวเราถามว่าทำไมผมถึงไม่อธิบายในวิดีโอนี้วิดีโอก็จะยาวขึ้นนั่นคือข้อหนึ่งข้อสอง เป็นวิดีโอที่ผมจะแนะนำบอกต่อ อยากให้ไปคิดไปงอก อะไรบางอย่าง ได้ด้วยตนเองนะครับ คนที่เคยไปเคลียร์ตนเองในวันที่ที่เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เราไม่ต้องรอให้คนอื่นเฉลยไปเคลียร์ตนเองก่อน ทักษะ ในการที่ไปเริ่มเคลียร์ตนเอง ในวันที่เรายังไม่รู้นั่นแหละสำคัญที่สุดแต่คนที่รอคนที่ อย่างผมเนี่ย พลาดมาทั้งชีวิตเพราะอะไรครับ ไปอินอยู่กับตรงนี้ กับการที่ผมเริ่มต้นใหม่เอาชนะตนเองแล้วมาอิน กับการไปถึงคำตอบที่ใช่ที่ดีจริงๆยิ่งยิ่งขึ้นวันแรกเราเราไม่เท่าไหร่หรอกในการไปยืนสื่อสารกับตนเองหน้ากระจก จะจัดการตนเองให้ดีอย่างไรนะครับคำตอบที่ดีที่ใช่อย่างไรเราทำได้ไม่ดีหรอก แรกๆที่คนทั่วไทยเนี่ย เริ่มรู้จักว่าเออ เราขอบคุณกันดีกว่าเวลาคนทำอะไรดีๆนะครับ ขอบคุณกันดีกว่าแรกๆมันทำได้ไม่ดีหรอกแต่ถ้าทำเราเราทำกันไปบ่อยๆตลอด พลังตรงนั้นนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงในภาพรวมได้แบบ ต้องคิดเอาเอง นะครับ ไม่ไม่อยากให้ผมบอกว่าเป็นเป็นมหาศาลแต่อยากอยากอยากให้เป็นพวกเรา ที่ดูตรงนี้แล้วไปจดจริงๆ ไปทำกันบ้านแล้วไปลองกับชีวิตจริงๆแล้วเห็นข้อแตกต่าง ที่มันเพิ่มขึ้น ไปตามลำดับด้วยตนเองถ้าผมขอร้องได้เลยครับหนึ่งครับ อยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขสองสามหก และดูวิดีโอหมายเลขต่อๆไปถ้ารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่มัน ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรถูกไหมครับแต่ ถ้ามันใช่ ก็ดีนะครับ แต่สมมุติว่าพวกเราไม่ลองไม่สนใจที่จะดูต่อไม่สนใจที่จะย้อนกลับไปกลับมานะครับ ผมพูดไม่เก่งอ่ะไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับแต่เจอแล้วจริงๆช่วย บอกต่อวิดีโอนี้ให้หน่อยได้ไหมถ้าบอกวันเดียวมันก็ก็ขอบคุณนั่นแหละนะครับแต่ถ้า อย่างเช่นบอกปีละครั้งวิดีโอนี้ก็จะยังอยู่ในสารบบของ YouTube โหสุดยอดเลยถ้าได้เดือนละครั้ง ถ้าได้ สัปดาห์ละครั้งหรือ วันละครั้งหรือบ่อยๆตลอดก็ยิ่งดีครับเพิ่มโอกาสครับอ่ะผมพูดตรงๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ประมาณเดือนหรือสองเดือนเนี่ยคนไทยเกินสิบล้านคนยี่สิบล้านคนสามสิบล้านคนเนี่ย ได้ดูวิดีโอหมายเลขสองร้อยสามสิบเจ็ดรวมถึง <laughs> มีหลายคนที่ไปดูวิดีโอแวดล้อมด้วยเนี่ย ประเทศไทยจะ ยกระดับ ได้ดีได้ง่ายมากในเรื่องของการพัฒนาคนครับ ในเรื่องของการเงินครับในเรื่องของความสุขและโอกาสต่างๆในเรื่องของวิทยาการและจิตวิทยาที่ดี ในการที่เราจะร่วมทำงานร่วมใช้ชีวิตร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองได้บอกแนวทางไว้หมดแล้วในวันที่ผมเองก็ไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้จริงๆว่า แบบที่มัน ตรงประเด็นจริงๆชัดเจนจริงๆเถียงไม่ได้เลยอ่ะ คืออะไรนะครับก็มีหลายคนบอกว่าผมบ้าผมติ๊งต้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ มันชัดเจนครับ ขอแค่ไปลองจริงยิ่งยิ่งขึ้นถ้าลองนิดนึงมันก็ยังไม่กระจ่าง มันก็ยังไม่เจริญเราก็ยัง ยังไม่รู้หรอกนะครับแต่ถ้าลองจริงยิ่งขึ้นวันแรกเราไม่เก่งหรอกไปเตะฟุตบอลวันแรกไม่เก่งแต่วันต่อไปไปเตะทุกวันเติมการมีใจรักมีความใฝ่ฝันอย่างเหมาะสมกับกีฬาฟุตบอล ก็มีโอกาสที่คนคนนั้นจะเก่งกีฬาฟุตบอลยิ่งยิ่งขึ้นแต่ครั้งนี้ผมผมไม่ได้บอกให้พวกเราไปเตะฟุตบอลนะผมบอกว่าลองครบเลย สามข้อแล้วตัวเราที่มาลองนี้ดีได้อย่างแน่นอนครอบครัวที่เรามาร่วมกันหยิบกระดาษปากกา ขึ้นมาลองจากวิดีโอหมายเลขสองร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็ไปดูวิดีโออื่นๆที่มันแวดล้อมเนี่ยประกอบด้วยเนี่ย โอ้โหเราจะรู้เราจะรู้ว่าจุดที่เราจะไปเล่นไปทำแล้วมันดีขึ้นอ่ะคือถ้าคนเราอยู่เฉยๆอ่ะ หรือปล่อยไปเรื่อยตามสภาพที่มันเป็นอยู่มันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละนะครับแต่ถ้าเรานะครับ ลองกำหนดเปลี่ยนวิธีใหม่ในการไปทำ มันอาจจะแตกต่างจากเดิมก็ได้ แต่การที่ทำแล้วเนี่ย มันรู้ได้ดียิ่งขึ้น มันมันเคยทำอ่ะมันเข้าข้อมันรู้สึกว่าเออ ทั้งรู้ได้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้นอ่ะทักษะฝีมือนะครับโอกาสมันเปิดอย่างเช่นครอบครัวที่ไม่เคยมาคุยกันว่าเฮ้ยเราทำยังไงกันดีครอบครัวเราถึงจะดีดีในเรื่องอะไรล่ะ ไม่เคยคุยกัน ต่างคนต่างคนก็ต่างไปนะครับต่างคนก็ต่างหยิบ หยิบขึ้นมานะครับต่างคนก็ต่างอยากไปนู่นไปนี่คิดนั่นคิดนี่ ความเป็นครอบครัว มันอาจจะลดน้อยลง แต่ถ้าเรามาเริ่มต้นจากจุดเล็กๆในการเริ่มคิดเริ่มคุยกันว่าเราจะไปทำอะไรกันดีทั้งหมดเลยครับเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน แล้วมันคืออะไรล่ะ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากให้พวกเรา รู้สึกจริงๆ แล้วมันคืออะไรล่ะแล้วอย่าเพิ่งดูเฉลยนะ ไปหยิบกระดาษปากกายังไม่ต้องดูวิดีโออื่นก็ได้เฮ้ยสามข้อคืออะไรล่ะ เราต้องไปทำอะไรบ้างล่ะ โอ้โหนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะมันคืออะไรครับเป็นการกระตุ้น สิ่งที่อยู่ในจิตใจ เซลล์ที่อยู่ในสมองนะครับแล้วการที่เราไปทำจริงอย่างต่อเนื่อง เซลล์ที่อยู่ในสมองมันเชื่อมโยงสั่งการถึงระบบประสาทไปมือไปเท้าไปเกิดความรู้สึกเนี่ย นั่นแหละครับ มันคือการปลุก ถ้าผมบอกว่าปลุกจักระ ปลุกพลังชีวิตปลุกพลังขับเคลื่อนแต่ทั้งหมดอ่ะผมอยากให้ตอบเอง ว่ามันปลุกอะไรอย่างไรเพราะว่าปมของการริเริ่มปมของการงอกเองเนี่ยสำคัญที่สุดเฮ้ยมันสำคัญยังไงอะดาม พี่ๆน้องๆครับ มันเป็นอย่างนี้ คนเราเมื่อก่อนเนี่ย คิดสมาร์ทโฟนไม่ออกนะคิดวิชาคณิตศาสตร์ไม่ออกนะคิดหลักธรรมคำสอนต่างๆไม่ออกนะครับ แต่ใครล่ะที่คิดออกคนครับ คนคิดออกถามว่าคนคิดออกเพราะอะไรครับเกิดการเอะใจเกิดการสงสัยเกิดการทดลอง จนการเอะใจจนการสงสัยจนการทดลองจนการร้องอ๋อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปมที่อยู่ในสมองนะ มันเติบโตและงอกงาม มันเติบโตและงอกงามขึ้นมาเองแต่สิ่งที่มันเจ๋งกว่านั้น ในวิดีโอของผมคืออะไรครับผมชี้ชวนว่า มันเหมือนเล่นเกมที่เรามาเล่นร่วมกัน สิ่งต่างๆที่งอกงามในแต่ละคน มันจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นมันจะผสมผสานมันจะเจือสมกันมันจะประสานสอดคล้องส่งเสริมกันเนี่ย ได้มากขึ้น ลองคนเดียวมันได้นิดนึง แต่การที่เรามาอินกับเกมเกมไปด้วยกันเนี่ย โอ้ทีมฟุตบอลที่เล่นทั่วๆไปกับทีมฟุตบอลที่ต่างคนต่างอินอินไปถึงระดับหนึ่งมันจะ เข้าจังหวะกันอ่ะมันจะลงตัวกันอ่ะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมอ่ะ ทั้งหมดครับ อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อผมนะครับ ไม่ลองก็ได้อ่ะอันนี้ผมอยากให้ลองจริงนะแต่ไม่ลองก็ได้แต่สิ่งที่กราบขอร้องแบบเกาะแข้งเกาะขาอ้อนวอนสุดๆเลยครับ บอกต่อแนะนำวิดีโอบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ให้ผมไป อย่างน้อยปีละครั้งอ่ะให้วิดีโอนี้มันอยู่ในสารบบของ YouTube ผมก็จะมาบอกบ่อยๆเพราะว่าอะไรครับ มันเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับที่ สุดยอด อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ท่านคิดค้นอะไรสุดยอดมีคนอีลอนมัสก์อะไรพวกนี้คิดค้นอะไรได้เยอะแยะมากมาย ผมไม่ได้อวดอ้างว่าผมเจอสามข้อนี้แล้วผมเก่งนะครับแต่ผมกำลังขอพึ่งพา การไปเจอสิ่งดีๆซึ่งไม่ได้ จำกัดอยู่แค่คนกลุ่มจำกัดเล็กๆน้อยๆ แต่ ทวีเพิ่มพูนมากยิ่งมากยิ่งขึ้นแล้วคนเหล่านั้นมารวมตัวกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเป็นนวัตกรรม เป็นระบบที่ ที่น่ารักนะครับมันคือเราสามารถที่จะ สร้างแบบอย่างดีๆของการทำงานและใช้ชีวิต คนมองเสร็จเราสร้างเครื่องมือกลไกที่จะส่งเสริมการพัฒนาตนเองพัฒนาทีม ให้ยกระดับก้าวขึ้นไปตามลำดับไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าไปบังคับ ไปบังคับไปทำสงคราม ไป เรียกร้องรณรงค์อะไรเลยนะครับขอแค่ คนเราไปลองไปเข้าถึง แล้ว เลือก ด้วยตนเองจริงๆขอความกรุณาครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ